เราจะรีวิวแม้กระทั่งน็อตตัวที่ด้านหน้าตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 มันไม่เคยมีมาก่อนกับ Wave 125 หรือว่า Wave 110i นะคะทุกคน บางคนโช้คอัพสายมงสายไม้อะไรอย่างนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันกับปงลางคนดีคนเดิมเหมือนเดิมนะคะ ก็อาจจะเห็นกันแล้วตั้งแต่ต้นคลิปตั้งแต่ชื่อคลิปปกคลิปแล้วก็มาเจอด้านในคลิปที่เรายืนอยู่กับ All New Wave 125 นะคะ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนที่แล้วแบบใหม่ๆหมาดๆหอมกรุ่นจากเตาเลย และน้องเนื่องจากว่าชื่อว่า All New นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีความใหม่หลายจุดอยู่แล้วแน่นอนเดี๋ยวยังไง วันนี้พวกเราจะมาพาดูนะคะว่าอะไรใหม่บ้างแล้วก็อะไรที่ยังคงเดิมอยู่นะ ไปดูกันเลยเราจะมาดูกันที่ด้านหน้าก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปปงลางก็จะเตือนก่อนนะคะว่าไปหาหยิบน้ำหยิบขนมหยิบป๊อปคอร์นกันมาก่อนได้เลย เพราะว่าคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง เพราะว่าอะไรเราจะรีวิวแบบละเอียดจะแบบค่อยๆไปค่อยๆไปทีละจุดเราจะรีวิวแม้กระทั่งน็อตตัวที่ด้านหน้าตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3หยอกนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ด้านหน้ากันก่อนว่าอะไรใหม่เนาะก็จะเห็นกันอยู่แล้วแบบชัดเจนว่าอะไรใหม่สังเกตถ้ายังมองไม่ออกเดี๋ยวจะขึ้นภาพที่เป็นอันตัวเดิมอยู่ แล้วก็จะเทียบกับตัวใหม่ให้นะคะ ก็คือโฉบด้านหน้าหรือว่าดีไซน์ด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะคะ ตรงนี้จะมีความมนขึ้นเนาะจากอันเดิมที่มันจะเป็นแบบแหลมๆหน่อยเนาะแล้วก็ขยับมาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปพร้อมกันกับด้านบนเลยค่ะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนตรงนี้ก็เปลี่ยนแบบชุดสีอะไรต่างๆ แล้วก็ไฟเนี่ยก็มีความสว่างขึ้นเป็น LED เนาะแถบนี้จะเป็น LED นะคะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เนื่องจากว่าเราอยู่กันตรงนี้ก็จะอัปเดตเลยแล้วกันว่าตรงนี้คือเป็นชุดสี อาจจะเห็นว่ามีขอบมีแก้มมีเว้ามีโค้งที่ใหม่ขึ้น และอะไรล่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นน่าเสียดายนะคะ มันอาจจะใช้กับรุ่นเดิมก่อนหน้านี้ไม่ได้เนาะก็ลองดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ
Okay.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีนะ อาจจะเป็นข้อดีนะคะสำหรับบางคนอาจจะมองว่าเป็นข้อดีหรือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่มันใหม่ขึ้นก็คือเขาจะมีน้ำหนักที่เบาลง ชุดสีอะไรต่างๆเนี่ยเขามีน้ำหนักที่เบาลง เพราะฉะนั้นมันจะทำให้น้ำหนักโดยรวมของรถเนี่ยก็เบาลงไปด้วย มันก็เลยจะทำให้ผู้หญิงหรือว่าแบบคนที่อาจจะน้ำหนักตัวไม่เยอะสามารถควบคุมรถได้ดีขึ้นนะคะไปต่อกันนะคะ จบกันที่ด้านบนไปแล้ว ด้านบนของโซนด้านหน้า เราจะมาที่ด้านล่างของโซนด้านหน้ากัน ก็จะเป็นล้อเป็นอะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเพิ่มมาใหม่จะเป็น Front Rear Suspension นะคะ ก็คือระบบกันสะเทือนใหม่ เพิ่มระยะยุบให้กับโช้คอัพทั้งหน้าแล้วก็หลัง จะทำให้การทรงตัวเนี่ยดีขึ้น ขับแรงสะเทือนแบบว่าอะไรต่างๆเนี่ยทุกพื้นถนนเนี่ยเขาก็จะซับแรงสะเทือนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยดีขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นไปโยกให้ดูก่อน โยกถูกไหมเนี่ย <laughs> นี่มีจังหวะโยกให้ดูด้วยเอาสิมาตรงที่โซนด้านตรงกลางกันบ้างนะคะตรงกลางเนี่ย อาจจะเห็นอะไรแดงๆโผล่ออกมา <laughs> ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าน้องเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งของการวางแบตเตอรี่ไปนะคะจากปกติเนี่ยที่เขาวางกันอยู่ใน ที่ใส่หมวกหรือว่าใต้เบาะเนี่ยเขาขยับให้มาอยู่ตรงแก้มไม่สิอันนี้แก้มอันนี้น่าจะเป็นพุงมาอยู่แถวแถวพุงของรถเนาะ ก็จะอยู่นี่แถวแถวนี้บริเวณนี้เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้บริเวณด้านในใต้เบาะเนี่ยมีความกว้างขึ้นและสามารถใส่ของได้เยอะขึ้นนะคะเขาก็ปรับมาไว้ตรงนี้ เลื่อนขึ้นมาก็จะเป็นอันนี้หน้าใหม่ๆเป็นแบบว่ามีความกว้างขึ้นนะคะกว้างขึ้นจะเห็นได้ชัดเลยว่ากว้างขึ้นแบบชัดเจนมากๆเพราะว่าน้องเพิ่มอะไร เพิ่มตัวไมค์ดิจิตอลมาให้นะคะนี่แถบนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวไฟแสดงผลอะไรต่างๆแล้วก็มีโลโก้ให้ด้วยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแสดงผลของแถบน้ำมันนะคะจะเป็นแบบดิจิตอลแล้วเนาะ แล้วก็ขยับมาก็เหมือนเดิมนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันทีหลังแต่ว่าอะไรใหม่อาจจะเห็นกันแวบๆแวบๆอุ้ยน้องมีช่องใส่ของด้านหน้าแล้วนะบ้าไปแล้วใหม่มากใหม่แบบมันไม่เคยมีมาก่อนกับ Wave 125 หรือว่า Wave 110i นะคะทุกคนสามารถใส่ขวดน้ำได้1ขวดหรือว่าแบบสาวๆทิชชู่แมสหรืออะไรก็สามารถหย่อนทิ้งไว้ก่อนได้แล้วค่อยไปเก็บทิ้งที่บ้านนะคะอันนี้ก็ใหม่เนาะ ค่ะเลื่อนจากตรงกลางท้องมาเนี่ยก็ขยับมาตรงโซนด้านท้ายได้แล้วนะคะทุกคนอัปเดตกันหน่อย ก็พูดไปถึงแล้วเนาะเกี่ยวกับท้องว่าเขาเลื่อนตำแหน่งแบตไปแล้วโอเคตรงนี้เลื่อน มาที่ด้านหลังกันเลยอะไรใหม่บ้างพูดถึง front rear suspension ไปแล้วนะคะก็ขยับมาที่ตรงนี้อันนี้ใหม่แน่นอนก็คือไฟท้ายใหม่ จะเห็นว่ามันมีความกรอบอะไร มันมีข้อเป็นแบบใสๆอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยไฟท้ายตรงไฟเบรกเนี่ยก็จะเป็น LED เนาะแล้วก็จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปนิดนึงคือมันจะมีความเป็นแบบ เป็นตัว X อะทุกคนสังเกตความเป็นตัว X ป่ะแต่อาจจะเป็นตัว X ที่อ้วนหน่อยเนาะอาจจะไม่ได้เรียวเหมือนกันกับพวก PCX แต่ว่าก็มีความเป็นตัว X เหมือนกันกับตระกูลนั้นเลยนะคะก็จะมีความแบบว่าความเท่ความ smart ขึ้นมาเนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็มาต่อกันที่ภาพรวมของน้องนะคะว่าสีเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าสีใหม่จากเดิมแน่นอนเพราะว่าเพิ่มสีความแบบว่าสีแดงเข้มขึ้นมาเป็นสีแดงเบอร์กันดี้นะคะทุกคนจะเป็นเหมือนสีแดงไวน์อะไรอย่างนี้เนาะน้องจะมีความ two-tone จะแบ่งกันแบบว่า สลับสีเล่นสีกันต่างๆเนี่ยตรงนี้แก้มตรงนี้มาก็จะเป็นสีขาวแล้วก็มาสลับกับสีแดงเบอร์กันดี้แล้วก็สลับขึ้นมาก็จะอยู่กับแดงอีกเฉดหนึ่งแดงดำอีกเฉดหนึ่งอุ้ยเบาะค่อนข้างสวยลูบไปก็แบบเหมือนได้จับมือพี่เวียเลยเพราะว่าพี่เวียก็จับแบบนี้เลยอะไรอย่างนี้เนาะนี่นะคะเขาก็จะแบ่งกันเป็น two-tone แบบสวยงามต่างจากรุ่นเดิมอยู่เนาะอีกอย่างหนึ่งเลยที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะก็คือเครื่องยนต์ของน้อง เราไปเปรียบเทียบกันมาแล้วเครื่องยนต์เนี่ยมีแรงฉีดที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นน้องจะมีความแบบว่าความแรงขึ้นนะพูดภาษาบ้านๆก็คือน้องจะแบบแรงขึ้นอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ด้วยความที่น้องเป็น Smart Engine ของ Honda ด้วยอะไรต่างๆยังไงก็ยังคงความเหมือนเดิมนะคะก็คือประหยัดน้ำมันตามคอนเซปต์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประหยัดแรงแล้วก็ทนทานนะคะตามสโลแกนของเขาเลยเนาะเอาละค่ะอันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเราจะไปกันแบบเร็วๆเนาะล้อเอ้ยอันนี้ยางอันนี้ล้อดิสเบรกบังโคลนโช้คอัพสายมงสายไม้อะไรอย่างงี้โฉบหน้าไฟหน้าน็อตโลโก้กระจกขวาหรือซ้ายวะกระจกขวาซ้ายขากระจกขวาขากระจกซ้ายเอาดิ
อันนี้น็อตแล้วก็มีตัวครอบด้วยเบรกมือนะคะฝั่งนี้จะเป็นเบรกมือเท้าแฮนด์สตาร์ทมือตรงนี้นะคะเรื่อยๆๆวันนี้ก็จะเป็นหน้าใหม่ไฟสูงไฟต่ำแต่นะคะถ้าเจอใครแบบว่าป้าที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวตอนจะเลี้ยวรถอะไรเงี้ยบีบให้ป้าสะดุ้งนิดนึงเฮ้ยสลับซ้ายขวาแล้ว
ยางหลังล้อหลังก็แบบนูนๆของ125
เอาไว้จับ ถ้านั่งด้านหลังเนี่ยก็แบบว่าไม่อยากกอดเอวข้างหน้านะคะก็จับด้านหลังได้งอนผู้บ่าวเครียดให้พ่อให้แม่จับตรงนี้นะคะเวลาขับรถจะจับแน่นๆนะไฟท้ายตรงนี้จะติดทะเบียนนะคะตรงนี้ไว้ติดป้ายทะเบียน
ครบหรือยังน็อตทุกตัวก็ไปดูเอานะคะถังน้ำมันลืมไม่ได้ถังน้ำมันจุได้ 5.4 ลิตรเหมือนเดิมพักเท้าอีกฝั่งหนึ่งของคนซ้อนการใส่เกียร์พักเท้าของคนขับขาตั้งจ้าแม่แล้วก็ขาตั้งที่2อันนี้ขาตั้งที่1น่าจะครบถ้วนนะถ้าใครอยากดูข้างในเนี่ยซื้อไปนะคะแล้วก็ไปเจาะดูกันเองนะคะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวน้องคนนี้ All New Wave 125i เป็นยังไงกันบ้างคนยังมีอะไรสงสัยกันอยู่ไหมถ้ามีสงสัยนะคะลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปกันดูเผื่อแบบว่าเราตกหล่นข้อมูลบางส่วนไปก็สามารถแนะนำหรือว่าคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะถ้าไงก็วันนี้จบกันไปแล้วเจอกันคลิปหน้าก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโบราณในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย